สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่เกิดวันพุธทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถามว่าสิ่งแรกที่ซอเห็นในกระดานโหรของคนที่เกิดวันพุธก็คือ รอสักนิดนึงนะครับรอสักนิดนึงสำหรับสิ่งดีๆสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนะฮะจริงๆก็คงต้องยกยอดไปอีกเดือนนึงแหละนะฮะก็ต้องรอเข้ากันยา นะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่ามุมกระทบนะครับหลายๆมุมโดยเฉพาะในช่วง ต้นเดือนนะฮะจนถึงปลายเดือนนะครับคนที่เกิดวันพุธเนี่ย ต้องระมัดระวังความใจร้อนนิดนึงนะ ระมัดระวังความใจร้อนของคนที่เกิดวันพุธนะครับโดยเฉพาะกับบุคคลรอบข้างนะครับมีโอกาสกระทบกระทั่งได้ง่ายนะครับและที่สำคัญนะครับอาจจะหมายถึงกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยไหม นะครับเช่นกระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในหัวหน้างานในสายงานอะไรได้ไหมบอกว่ามีโอกาสนะครับฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธหลายๆคนนะครับระมัดระวังอารมณ์ตัวเองนิดนึงในช่วงกลางเดือนหรือต้นเดือนนะฮะของเดือนสิงหาคม นะครับอดทนและควบคุมอารมณ์ตัวเองเอาไว้ให้มากนะครับไม่นั้นความใจร้อนของคนที่เกิดวันพุธโดยเฉพาะพุธกลางคืนนะฮะอาจยิ่งจะเยอะเข้าไปใหญ่นะยิ่งจะเยอะเข้าไปใหญ่พอคอยในช่วงปลายเดือนนะครับคนที่เกิดวันพุธนะครับก็จะถือว่าเป็นผลดีกับดวงชะตามากขึ้นนะฮะมากขึ้นนะครับฉะนั้นในเดือนสิงหาคมนี้ซอก็ต้องบอกว่าห่วงในเรื่องของอารมณ์คนของคนที่เกิดวันพุธและที่สำคัญคือ สิ่งบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเกิดในเรื่องของ accident นะ accident ฉะนั้นในช่วงปลายเดือนสิงหาคมเนี่ยดวงดาวมันมีจุดกระทบที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ accident ได้พอสมควร นะครับฉะนั้นก็ขอให้คนที่เกิดวันพุธหลายๆคนนะครับที่มีเคสจะต้องผ่าตัดมีเคสที่จะต้องไปหาหมอหรืออะไรนะฮะรอในช่วงปลายปลายเดือนน่าจะดีกว่าในเรื่องของการกรีดเจาะผ่านู่นนี่นั่นหรือจะถอนฟันนะนะครับคนที่เกิดวันพุธเนี่ยในช่วงปลายเดือนนะครับมุมกระทบนั้นนะครับยังมีจุดช่วยเหลือเยอะกว่า ไปดูในเรื่องเงินเรื่องทองนะครับคนที่เกิดวันพุธก็คงต้องบอกว่าดีเลิศนะฮะประเสริฐศรี นะฮะดีเลิศประเสริฐศรีนะครับแต่ก็คงไม่ใช่ทุกผู้ทุกนาม หลายๆคนเอาเงินเก่าเงินเก็บมากินมาใช้ หลายๆคนนะครับมีเงินเข้ากระเป๋า แต่เพียงแต่ว่ามันมีดวงดาวที่บ่งบอกว่าการคาดหวังอะไรในเรื่องเงินเรื่องทองมันมีกลิ่นไอของการดีเลย์ฉะนั้นคุณจะคาดหวังว่ามันจะมาวันนี้วันพรุ่งนี้นะฮะไม่ได้ มันอาจจะมาช้ากว่าที่คิดมันอาจจะมา ในไม่ตรงกับจังหวะที่เราดีลกับเขาไว้ก็ได้ฉะนั้นจะขึ้นเช็คจะขึ้นเงินจะขึ้นเงินอะไรก็ทั้งนะฮะอาจจะคลาดเคลื่อนจากที่เคยเป็นนะฮะโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ขายที่ปล่อยเงินเชื่อปล่อยสินเชื่อนะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังนะครับนะแต่ได้เงินไหมได้เงินแน่นอนนะครับได้เงินแน่นอนแล้วก็ดาวการเงินนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นกอบเป็นกำนะฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธนะครับก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับในเรื่องเงินเรื่องทองนะทีนี้ไปดูในตรงส่วนของเรื่องการงานกันนิดนึงนะครับในตรงส่วนของดาวการงานก็ถือว่าได้อานิสงส์ที่ดีนะฮะได้อานิสงส์ที่ดีฉะนั้นการได้อานิสงส์ที่ดีก็ได้รับแรงผลักดันได้รับแรงสนับสนุนโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนนะฮะช่วงต้นต้นเดือนถึงกลางเดือนนะฮะคนที่เกิดวันพุธทำงานต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับยังไม่โดดเด่นยังไม่โดดเด่นในเรื่องของการงานการงานจะไปโดดเด่นในช่วงปลายเดือนสิงหาคมไปแล้วนะครับจะได้รับอานิสงส์ที่ดีนะครับเลิศเลอ perfect ผู้หลักผู้ใหญ่รักเอ็นดูนะครับให้การช่วยเหลือสนับสนุนฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธในเรื่องของการงานนะครับในเดือนสิงหาคมนี้ในช่วงต้นเดือนให้ระมัดระวังคอยปลายเดือนไปแล้วถึงจะดี ไปดูในเรื่องของความรักความใคร่นะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องรอในช่วงปลายเดือนด้วยเช่นกันฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธนะครับอารมณ์นะฮะอารมณ์อาจจะใช้อารมณ์นะครับขุ่นข้องหมองใจแล้วก็อาจจะทะเลาะโต้เถียงกับคนรักคู่ครองได้นะครับฉะนั้นในเดือนสิงหาคมนี้ก็คงต้องพึงระมัดระวังนะครับสำหรับใครที่มีคนรักคนชอบนะครับหรือมีคู่ครองอยู่แล้วนะครับการจะต้องทนุถนอมการที่จะต้องพูดจากันดีๆหรือการที่จะต้องดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับน่าจะเป็นผลดีกว่าพอคล้อยปลายเดือนไปแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทางอีกครั้งและความรักจะมาเป็นสีชมพูขอให้โชคดี